สาวเซ็กซี่ยอมให้นักบอลเอา ถ้ายิงประตูได้ ข่าว วะ สวัสดีครับช็อตเด็ด Premier League วันนี้กับแชมป์จัดไป ต้องขอพูดเรื่องนี้เพราะว่าเห็นแล้วมันสะเทือนใจจริงๆ คือ ข่าวในวันนี้เนี่ย ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือทราบนะครับว่าเรื่องใต้สะดือเป็นสิ่งที่คนสนใจแต่บางครั้งเนี่ย มันเป็นพิษของสมองคือ คุณบอกกีฬาเป็นยาวิเศษแต่เปิดมาตอนนี้มีหลายๆสื่อ บอก เล่นข่าวว่าผู้หญิงเซ็กซี่อยากเป็นข่าวประกาศว่าถ้าเกิดนักบอลสามารถยิงได้กี่ลูกจะยินดีให้นอนเอาแบบบุฟเฟ่อย่างเงี้ย สิบหกชั่วโมงคือมันใช่หรือเปล่าคือเรื่องนี้ผมว่ามันเหมือนกับการฆ่าสัตว์อะ หรือว่าการไปยิงเสือดำหรือการไปยิงสัตว์หายากภาษาอังกฤษเขาบอกว่า if the killing doesn't stop the buying won't stop too แปลว่า ถ้าเกิด คนยังมีความต้องการจะเอาหนังเสือหรือว่านอแรดหรือว่างวงช้างไอ้การบุกป่าเข้าไป ก็ยังดำเนินต่อไป เหมือนอย่างเรื่องข่าวพวกนี้ผมยอมรับผมเป็นผู้ชายมันน่าสนมันน่าสนครับแต่บางครั้งเราต้องคิดว่าถ้าเกิดลูกคุณหรือว่าคนรุ่นใหม่เขาอ่านอยู่มาอ่านหนังสือกีฬาแล้วสิ่งที่เขาได้คืออะไรอะครับและนี่เป็นการสนับสนุนทางตรงเลยว่าตอนนี้อยากดังก็แก้ผ้าอยากดังก็ขายเซ็กส์ก็ ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมในฐานะสื่อผมเข้าใจสมัยก่อนผมเคยสนแต่ผมไม่เคยไปไกลถึงขนาดนั้นแล้วผมก็รู้สึกว่าชีวิตผมผ่านไปครึ่งชีวิตแล้วฉะนั้นผมสบายแล้ว ผมมีชื่อเสียงผมมีเงินพอที่จะอยู่ไปจนนั่นแล้วแต่คนรุ่นใหม่อะถ้าเกิดเราให้คำว่าข่าวที่ดาวเซ็กซี่ยินดีให้คนมาฟาดฟรีถ้าเกิดยิงได้กี่ประตูเป็นเรื่องธรรมดาผมบอกได้เลยครับมาร์คคำพูดผมไว้เด็กรุ่นใหม่ชิบหายแน่นอน นะครับฉะนั้นเราต้องช่วยกันครับสื่อ คุณเล่นข่าวนี้ได้ครับแต่ปิดท้ายคุณอาจจะต้องบอกหน่อยว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ดีจริงๆมันไม่ควรเล่นเพราะอะไรถ้าคุณไปเล่นแบบนี้นักกีฬาบางคนซ้อมกันแทบตายห่าคุณไม่เป็นข่าวอยากดังแก้ผ้าแหกจิ๋มเงี้ย เป็นข่าวแล้วงี้คนบอกงั้นกูจะทำดีทำไม กูจะซ้อมกีฬาทำไมกูไปทำนมดีกว่าไปทำดั้งดีกว่าฉะนั้นเราจะอยู่กันในสังคม fake fake หน้า fake fake ดั้ง fake fake นม fake fake ความสัมพันธ์ fake fake แล้วก็ข่าว fake fake ว่าถึงเวลามันยิงได้จริงมันอาจจะไม่ได้ไปเปิดห้องล่อกันก็ได้มันเป็นข่าวเราต้องไม่เราต้องมีปัญญานิดหนึ่ง ที่จะไม่ไปงับข่าวเหล่านั้นนะครับฉะนั้นอันนี้คือพูดเรื่องแรกเห็นแล้วสงสารเด็กรุ่นใหม่สงสารวงการสื่อ ผมเองเคยเป็นสื่อเราต้องช่วยกันอย่าไปเล่นข่าวแบบนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นแล้วผมเองก็ เซ็งก่อนไปสรุปบอลเนี่ย คือหลังๆชอบดูข่าวแบบไปปรบมือให้คนทำผิดกฎหมายหลังๆเราจะเห็นนะครับเด็กวิ่งลงไปในสนามขโมยขโมยลูกบอลออกมาวิ่ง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 กาดวิ่งไล่ตามพอเด็กกระโดดหนีคนปรบมือให้ดีครับ ดีครับ เป็นการปลูกฝังว่าการขโมยสิ่งที่ไม่ได้เป็นของตัวเองแต่ถ้าเกิดสามารถที่จะหลีกเลี่ยงกฎหมายได้เป็นสิ่งที่น่าปรบมืออันนี้ก็ถือว่าเป็นการสอนลูกหลานแบบแบบสุดยอดนี่ผมผมประชดนะฮะคือหลังๆคือคุณมีข่าวอะไรอะนะเด็กขโมยบอลคุณปรบมือให้ฉะนั้นผมบอกได้เลยครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงบรรลัย อย่างแน่นอน นี่คือเหตุผลที่ผมทำช่วงช็อตเด็ด Premier League เพราะหลายครั้ง ที่เราเห็นขยะที่มันเต็มโลกไปหมดอย่างน้อย ผมจะเล่นแต่ผมมี limit ที่ผมจะเล่นแล้วถ้าผมเล่นเรื่องที่มันเสี่ยง ผมก็จะบอกว่าสุดท้ายแล้วมันสะท้อนอะไรเราควรมองยังไงฉะนั้นหยุดนะครับเซ็กส์กับกีฬาขโมยกับกีฬาไม่ใช่เรื่องน่าชื่นชมไม่ใช่เรื่องที่ควรนำมาเป็นข่าวและไม่ใช่เรื่องที่คุณควรจะไปเสพ อย่างที่ผมบอกฮะคนอื่นแหกนมใช่ไหมผมไม่อยากดูฮะ ผมปิดตาแต่ผมปิดปากไม่ได้แล้วผมอยากจะพูดฉะนั้นช็อตเด็ด Premier League สัปดาห์นี้เป็นยังไง แชมป์ และตา จัดไป เลสเตอร์มีโอกาสทองขึ้นอันดับเลขโปรดถ้าฟอร์มโหดพอล้มนิวคาสเซิลนาที สามสิบเก้า มิดฟิลด์เบลเยียมซัดเยี่ยมยูริไทลิมันส์ หนึ่งศูนย์ ครับเป็นประตูที่ ยี่สิบเอ็ด จากจุดโทษนะครับยิงจุดโทษพลาดครั้งสุดท้ายในเกือบ ห้า ปีที่แล้วยิงเข้า ยี่สิบเอ็ด จาก ยี่สิบสี่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แห่งความชัวร์ วันนี้ no Vardy no problem เพราะเรามีแพทสันดักคา แต่สองคนที่ใจดีเป็นบ้าคือเจมส์แมดิสันที่ดีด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  ข้ามแนวรับนะครับและฮาร์วีย์บาร์นส์โอ้โหใจกว้างชะมัด ก่อนจบเกม สิบ นาทีแมดดี้ส่งไคลี่ส่องโอ้โหกลับมาครั้งนี้เบิ้ลสองครับ สามศูนย์ แล้วเจมส์แมดิสันทั้งส่งทั้งส่อง ถ้าแมดิสันฟอร์มแบบนี้ไทลิมันส์กลับมาแบบนี้ปีหน้าฟ้าสว่างแน่ เลสเตอร์เปิด King Power Stadium ชนะนิวคาสเซิล สี่ศูนย์ นะครับขึ้นมาอยู่ที่ สี่ ห่างโซน European Football just five points จ้า ปืนสงกรานต์คือปืนที่ดีที่สุดครับไม่ไปยิงใครไม่ไปบึ้มใครมอบแต่น้ำ and ความเย็นสไตล์ไทยให้ชาวโลกซึ้ง and ประทับใจตอบแล้วใช่ไหมทำไมแชมป์จัดไปเรียกเขาแบบแน่ไม่มีโอบาไม่มีปัญหาลาคาเซตซัดเซาท์ดับอาเซชนะ สามศูนย์ ยังมีลุ้น top ห้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป ปีศาจแดงแมนยูบุกเยือนนกเหลืองได้จุดโทษก่อนจบเกม สิบแปด นาทีโกท้าให้ยิงซ้ายตัวเองโดก็ซ้ายแต่ซ้ายตัวเองขวาของโกงงแม่คริสเตียโนโรนัลโดสู้ ประตูที่ เจ็ด ในลีกครับตอนนี้เป็นดาวยิงสูงสุดอันดับ สี่ เป็นประตูชัยครับแมนยูบุกชนะทีมอันดับสุดท้ายนอริช หนึ่งศูนย์ สิงห์เชลก็มีตัวพ่อจุดโทษนามโดด and ยิงจอร์จินโญ่ from อิตาเลีย ฟินครับ สองหนึ่ง และก่อนจบเกม สอง นาทีเจ้ากันที่ สองต่อสอง จอร์จินโญ่เมื่อกี้โดดซัดซ้ายคราวนี้โดดแปะขวาเชลชนะ สามสอง ครับ ฉะนั้นคำถามสำคัญไทลิมันส์โรนัลโดจอร์จินโญ่ใครยิงจุดโทษชัวร์ที่สุดเดี๋ยวผมจัดไปฮะเพราะยังขาดอีกหนึ่งคนนะฮะ ลิเวอร์พูลครับรองจ่าฝูงกับวันแสนสุดซึ้งต้อนรับตำนานกองกลางกลับบ้านสตีเวนเจอราร์ดแต่มาในฐานะผู้จัดการสิงห์แอสตันนะครับนาทีที่ หกสิบหก ครับโมซาลา from Egypt kick ประตูที่ สิบสี่ ครับเป็นดาวซันโวสูงสุดของบอลอังกฤษนะฮะลิเวอร์พูลชนะ หนึ่งศูนย์ ครับยึดที่ สอง ต่อไปนะฮะมาดูคำถามดีกว่าครับว่าวันนี้เราเห็นโมซาลาเราเห็นโรนัลโดเราเห็นจอร์จินโยเราเห็นยูริไทลิแมนส์ใครเป็นคนที่เซียนในการยิงจุดโทษที่สุดนะครับมันยากมากนะฮะ เริ่มจากเมสซี่แล้วกันครับเขายิงจุดโทษทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสอง ครั้งเข้า หนึ่งร้อยสาม พลาด ยี่สิบเก้า เท่ากับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ขนาดเมฟยัง ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคุณผู้ชมครับคริสเตียโนโรนัลโดครับยิงมากกว่าเมสซี่ยิง เข้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม พลาด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สูงครับ แปดสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุก หนึ่งร้อย ลูกเขาจะยิงเข้าเกือบ แปดสิบสี่ ลูกนะครับจอร์จินโญ่ สี่สิบเอ็ด เข้า สามสิบห้า แปดสิบห้าจุดสี่ ครับ แต่ก็ยังสู้โมซาลาห์ไม่ได้ครับโมซาลาห์นี่ซัดไป แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ซาลาห์เนี่ยถ้าเทียบกับจอร์จินโยโรนัลโดเมสซี่เนี่ยเพิ่งยิงไป ยี่สิบแปด ครั้งเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณนับกันที่ความแม่นเพียวๆเนี่ยนะฮะ ยูริไทลิมันจากเลสเตอร์ซิตี้ครับแม่นที่สุดใน Premier League ตอนนี้นะฮะ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากการส่ง ยี่สิบสี่ in ยี่สิบเอ็ด miss just three แต่ถ้าเกิดคุณวัดกันรอบโลกโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้า Polish ของบาเยิร์นนะครับ เจ็ดสิบสาม เข้า หกสิบหก พลาดแค่ เจ็ดเก้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาบอกที่เด็ดสุดครับ คนนี้สมัยผมเป็นเด็กดังมากแมตต์เลทิเซียนะครับ ยิง สามสิบสอง เข้า สามสิบสอง แม่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์รวด พี่น้องครับคู่สุดท้ายมันเด็ดยิ่งกว่าประตูครับแมนซีบอกลิเวอร์พูลชนะเขาก็ต้องชนะเพื่อจะครองที่หนึ่งต่อไปแต่เป็นเรื่องขำครับ เจอกับทีมหมาป่าวูฟแล้วดูกองหน้าของวูฟนามว่าราอูครับกองหน้าเม็กซิกันโดนใบเหลืองจากการไปพัวพันเกินงามนะครับแล้วดูไปเรื่อยๆนะฮะเขาโดนใบเหลืองนาทีที่ สี่สิบห้า นิดๆปกติคุณโดนใบเหลืองแล้วคุณต้องยิ่งระมัดระวังตัวแต่ดูนี่ครับขยันผิดที่ผิดเวลาไม่ดูกติกานะฮะตามกฎเนี่ยเวลาคุณเสียลูกตั้งเตะฟรีคิกคุณต้องยืนห่างจากบอลประมาณ สิบ หลาหรือว่า เก้า เมตรนิดๆและนี่ครับราอูไปวัดใจกรรมการครับไปวัดใจกรรมการโดนใบเหลืองที่สองโดนสองใบเหลืองในเวลา สามสิบ วินาทีครับบ้าไปแล้วโอ้โหไปหาเรื่องไม่เคารพกฎโชว์เก๋าผิดที่ทีมก็เลยป่นปี้วูฟต้องเล่นกับแชมป์เก่าแมนซีตลอดทั้งครึ่งหลังแค่สิบคนก็เลยพังแพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่งนะครับพี่น้องดูตารางปีนี้สนุกอย่างแน่นอนครับแมนซีลิเวอร์พูลเชลซีก็คงแย่งที่หนึ่งกันนะครับแต่คุณผู้ชมครับสงครามในการชิงอันดับสี่กับห้าเพื่อจะไปเล่นฟุตบอลยุโรปมีทั้งเวสต์แฮมแมนยูอาร์เซนอลสเปอร์และเลสเตอร์ซิตี้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับในช่องแชมป์จัดไปมีอะไรดีๆให้ดูกันเติมครับก็ชมฝากคลิกไลค์แชร์ subscribe และพฤหัสนี้เจอกัน ห้าทุ่มสี่สิบห้า ช่อง สามสิบหก จ้า ของจริงที่สวยงามสำหรับผมคืออะไรล่ะครับ คุณยายฮะ เรื่องนมในไทยเนี่ยคือการเปิดเต้าขายของเรียกกระแสแล้วก็โดนสายหื่นจีบ แต่เมืองนอกเนี่ยโชจุรับตำแหน่งฮะ แล้วก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นวีรสตรีคนใหม่พฤหัสนี้ ห้าทุ่มสี่สิบห้า ช่อง สามสิบหก